คลิปนี้นะคะแอมก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการสร้างเว็บบล็อกนะคะทำได้ง่ายๆจาก WordPress นั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีเว็บบล็อกเป็นของตัวเองนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เพราะว่าการทำเว็บบล็อกตัวนี้นะคะ จะเป็นวิธีการง่ายๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่มี host อยู่แล้วนะคะ การที่เราทำเว็บไซต์ใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมี host แล้วก็โดเมนถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่กำลังสร้างเว็บไซต์ของตัวเองอยู่ อาจจะซื้อ host พื้นที่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าอาจจะไปเช่ากับคนอื่นๆ กับเพื่อนคนอื่นๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้เข้าไปที่หลังบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปเพิ่มในส่วนของโดเมนนั่นเอง ทีเนี้ยก่อนที่จะเข้าไปใน ก่อนที่เราจะไปเพิ่มโดเมนนะคะ อันนี้อยากให้เพื่อนๆเเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะว่า name server ของเราอะที่ใส่ไว้ในโดเมนที่เราจดนะคะ เป็นตัวเดียวกัน เป็น เป็นตัวเดียวกันกับ name server ของ host เรานั่นเองเนาะ เพราะว่ามันจะต้องใส่ให้ตรงกันนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะคะ ไปที่ domain setup ทีนี้อ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นหน้านี้นะคะ ให้ไปที่ add another domain เสร็จแล้วแอมก็จะใส่โดเมนที่แอมจดใหม่ไว้แล้วนะคะอืมนี่ อันนี้จะเป็นโดเมนตัวใหม่ของแอมเนาะ แล้วพอใส่โดเมนเสร็จแล้วเราก็เพียงแค่กด create ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาที่ Home พอมาที่ Home แล้วก็เลื่อนหาชื่อโดเมนของเรานั่นเอง อันนี้เสร็จแล้วนะคะ การ add การ add domain ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องติดตั้งตัว WordPress นั่นเองนะคะด้านบนนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ได้ติดตั้งไปแล้วนะ ด้านบนจะเป็นเว็บไซต์ที่เราได้ติดตั้งไปแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อที่จะติดตั้งเว็บไซต์ WordPress ตัวใหม่ให้เพื่อนๆมากดที่นี่นะคะ เลือกแอปพลิเคชันตรงนี้ กดไปอืมแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้กด install this application ได้เลยนะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะต้องมาเลือก ทีนี้เราจะต้องมาเลือกเอ่อรูปแบบโดเมนของเรานะคะ ซึ่งแอมจะเลือกเป็นตัวนี้ อืม ส่วนคำว่าบล็อกนี่ลบทิ้งไปเลยนะ เสร็จแล้ว อ่า ก็ค่อยๆไล่ลงมานะคะ ค่อยๆไล่ลงมาเนาะ จริงๆเอ่อมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงหรอก แต่ทีเนี้ยอันนี้เป็นจะเป็น password ซึ่งจะใส่ เป็น admin password เอาใหม่ โอเค แล้วก็ติดตั้ง password ใส่อีเมล ใส่อีเมลของเราให้เรียบร้อยนะคะ อีเมลตัวนี้จะเป็น แอดมิน อีเมลสำหรับแอดมินนะคะ เวลาที่ตัวเว็บไซต์เขามีอัปเดตอะไรก็จะส่งไปที่อีเมลตัวนี้เนาะ ทีนี้อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ title จะใส่ชื่อเว็บไซต์ไว้ก่อน โอเค อันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันทีหลัง เสร็จแล้วนะคะ ตัวอื่นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็ยังคงไว้อย่างนั้นนะคะ ทีนี้ผมก็จะมากด install ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเช็คข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ แล้วก็ password อะไรของเรา แล้วก็ password แล้วก็อย่าลืมจดบันทึกไว้นะคะ แล้วก็กด install อันนี้แอมจะเซฟไว้กับเครื่องเลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้ เขากำลังทำงานอยู่ อ่า เดี๋ยวขอไปแก้ไขชื่อตรงนี้นิดนึง อ่า Title มันคือ ยู เค ไม่ใช่ ยู ยู โอเค เซฟไว้ก่อน <coughs> อ่า เราจะเข้าไปแอดมินหลังบ้านนะคะ เข้าที่แอดมิน เข้าที่แอดมินที่ลิงก์นี้นะคะ ลิงก์ตัวนี้เนาะ จะเป็นลิงก์แอดมินหลังบ้านที่เราสามารถเข้าไป สร้างเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ในตัว WordPress เนาะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะ นี่คือ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือว่าเราจะได้มาเป็น ได้มาเป็น WordPress เว็บไซต์แล้ว เป็นแบบโล่งๆ ทีนี้ที่เหลือก็คือเราจะต้องไป ปรับแต่ง เดี๋ยวเราจะเข้าลองเข้าให้ดู นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็น plain plain เลย เป็น WordPress เป็น plain เลย ทีนี้อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคลิปนี้จะสอน อ่ะคลิปนี้จะพาทำนะคะ พาทำเว็บบล็อกนั่นเอง ซึ่งแอมได้มีการเลือก template ไว้แล้วนะคะ WordPress template สำหรับการ สำหรับการ ทำเว็บบล็อกของแอมตัวนี้นะคะ เว็บซึ่งเว็บตัวนี้จะเป็นเว็บที่แอมจะใช้เพื่อโชว์ รูปภาพนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณ portfolio เกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพสวยๆนะคะ ที่แอมจะอัปเดตในเว็บไซต์นี้นะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะไปที่ปลั๊กอินนะคะ เดี๋ยวแอมจะ ติดตั้งปลั๊กอินเบื้องต้นให้กับเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนไม่รู้ว่าจะติดตั้งปลั๊กอินอะไรนะคะแอมมีทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะคะ เป็น เป็นวิดีโอแนะนำปลั๊กอินเบื้องต้นเลยนะคะสำหรับคนทำเว็บไซต์เนาะ โอเค อ่ะ แอมจะต้องใช้ Classic Editor นะคะ เอ่อ Classic Editor WordPress Optimize ตัว WordPress Optimize ตัวนี้นะคะแอมจะใช้เลือกใช้เพื่ออช่วยในการ compress รูปภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็ clear database เนาะ ซึ่งมันดีมาก ๆ เลย มีอะไรที่เราต้องใช้อีกไหม เพื่อให้เพื่อนๆเสียเวลานะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำวิธีการ เลือกธีมให้กับเว็บไซต์ดีกว่านะคะ โอเค อืม อันนี้วิธีการเลือกธีมนะคะ ให้มาที่ appearance นะคะ แล้วก็ธีมตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามาหน้านี้นะคะ เว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ให้เรา กด add new ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะหาธีมรูปแบบธีมที่เรา ต้องการนั่นเองนะคะ ซึ่งของแอมจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งของแอมจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ อืม แอมมีทำคลิปแนะนำสำหรับ WordPress Theme นะคะ ก็คือแนะนำเป็น ธีมทั้งหมดจาก X Media ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ Clear Work นะคะ ในคลิปวิดีโอเก่าของแอมนะคะ เพื่อนๆสามารถเพื่อนๆสามารถไปกดดูได้ที่คลิปวิดีโอเก่าของแอมได้นะคะ แนะนำธีม WordPress นะคะ ที่เราสามารถใช้ได้ ที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็อย่างมีประสิทธิภาพด้วย เอาละค่ะ อันนี้ก็คือธีมที่แอมจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Clear Work นะคะ ซึ่งเป็น Modern Portfolio เขาว่างี้นะ ก็จะเป็นธีมที่แอมจะใช้ในการอัปเดตรูปภาพ ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ อังกฤษนั่นเองเนาะ ซึ่งก็คือเว็บไซต์ใหม่ของแอมนั้นที่เรียกว่า ยู เค Gallery นะคะ Gallery ที่มาจากคำว่า Gallery นั่นเอง โอเค เราก็ จำชื่อธีมไว้นะ Clear Work เราก็มา search หาตรงนี้นะคะ search หาตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ อ่ะ เราลองกด preview ดู นะคะ อันนี้คือธีมที่แอมเลือกใช้เนาะ แล้วแอมก็จะกด install เลยนะคะ ธีมตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย มีปรับแต่งนิดหน่อย อ่ะ กด activate ต่อได้เลยนะคะ จากนั้นมันก็จะมาหน้านี้นะคะ เดี๋ยวให้ให้เพื่อนๆกดขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้ให้ไปที่ install plugin ก่อนเลย เพราะว่า เพื่อให้เราสามารถเลือกใช้ธีมได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เราจะต้อง ติดตั้ง plugin ที่เขาแนะนำเนาะ ที่ทางธีมเขาแนะนำนะคะ อ่า อันนี้แอมก็เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลือกเป็น install นะคะ แล้วก็ apply รอให้ระบบติดตั้งให้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปเช็คปลั๊กอินก่อนว่าปลั๊กอินของเราได้ activate หรือยังนะ นะ ยังไม่ activate นะคะ เดี๋ยวเราจะมา activate ปลั๊กอินของเราก่อน อ่า ตัวที่ อ่า อ่า activate ให้หมดเลย อืม อ่า ตอนนี้ เอ่อ ปลั๊กอิน ปลั๊กอินที่ทางทีมแนะนำก็ได้ติดตั้งแล้วก็ใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะกลับไปที่ รูปแบบธีมของเรานะคะ เพื่อไปปรับแต่งเนาะ อ่า ลองไปที่ Customize นะคะ กดไปที่ Customize เราจะต้องมา customize ก่อนนะคะก่อนอื่นเลย ให้เราไปที่ Site Identity นะคะ ตรงนี้ของแอมถูกต้องแล้วนะคะ ตรงนี้แอมจะเปลี่ยนเป็น Travel Pictures นะคะมันก็จะขึ้น Travel Picture ตรงนี้ พอเราเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะคะ ทีนี้ตรง site icon นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ ตอนนี้เว็บของแอมยังไม่มี site icon site icon ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่รูปภาพแล้วมันจะมาโชว์ตรงตรงนี้ค่ะ ตรงที่มันเป็นสัญลักษณ์ WordPress wordpress ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราอยากจะเปลี่ยนเป็นโลโก้ของเรานะคะ เราก็จะต้องเลือกใหม่ แอมก็จะต้องนำมาใส่นะคะ ยู เค Gallery โลโก้ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้มันจะมี footer credit อยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งเราไม่อยากได้เราก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเหลือแค่ชื่อเว็บไซต์ของเราเนาะอืม <coughs> เราลองมาดูที่เว็บของเราตอนนี้นะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หนึ่งเลยตอนนี้ก็คือตรง site icon นะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็จะเป็นจะเห็นเพื่อนๆจะเห็นนะคะ จากตอนแรกที่เป็น Word รูป WordPress ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็กลายมาเป็นรูปโลโก้ที่เราอัปโหลดไปนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะสำหรับเทมเพลตตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสร้าง Mock up Content ให้ดูนะคะว่ารูปแบบมันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาที่ Post นะคะ อันนี้เราไม่ต้องการนะ โพสต์นี้เข้ามากับตัว WordPress เราไม่ต้องการเราก็ลบออกไปได้เลย ทีนี้แอมจะมา create อ่ะแอมจะมา create category ก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้แอมจะมีเป็น food อ่ะ Food อันนี้เป็นชื่อ category นะคะ อันนี้จะเป็น category ยู อาร์ แอล ก็คือตัวสลักนั่นเอง อ่าก็ add ไปก่อน อันนี้ทำแบบรวดเร็วให้เพื่อนๆเห็นภาพนะคะ จะได้เห็นภาพตามเนาะ อ่า ต่อไปก็จะเป็น travel travel นี่คือวิธีการสร้าง category นะคะ แล้วก็จะเป็น nature nature อ่ะ ตอนนี้เราจะมีไว้ สาม category ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะไปที่โพสต์ของเรานั่นเอง เราจะมาสร้างโพสต์นะคะ สร้าง mock up นะ travel แล้วก็จะใส่รูปภาพ โอเค ลงไปก่อน อ่ะ เพื่อที่จะให้เวลาที่เราทำโพสต์นะคะ เพื่อที่จะให้รูปภาพของเรานะคะ ขึ้นมาปรากฏตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้อง add รูปภาพตรง feature image ตรงนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่ม add เลย เอ่อ ภาพแรกเอาเป็นภาพนี้นะคะ อันนี้ทำแบบรวดเร็วนะ แล้วก็เราก็จะตรงนี้เป็น travel อืม เราใส่ เราก็เลือก category แล้ว ทีนี้ก็กด publish อันนี้ผมจะทำสักสามโพสต์นะคะ Food Food อืม อืม อ่า อีกอันนึง nature นะ nature nature ใส่รูปไหนดีอ่ะ อ่า รูปนี้ละกัน เรากด Publish ทั้ง สาม โพสต์แล้วนะคะ แล้วก็จะกลับมาที่หน้าหลักของเรา แล้วก็ดูนะคะว่า เว็บของเราจะ อ่า อันนี้ก็จะมาแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะโชว์รูปภาพอย่างเงี้ย คือแต่ละโพสต์มันก็จะทยอยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้หน้าที่เราก็คืออาจจะต้องมาปรับแต่งเล็กน้อยนะคะ ในเว็บไซต์ของเรา เนาะ ก็ค่อยๆปรับแต่งไปนะคะ ให้กับให้เหมือนกับตัว demo ที่เขาให้มานะคะ นี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือ recent post นะคะ recent comment อย่างนี้เนาะ แต่เดี๋ยวแอมจะใส่รูปภาพ อ่า เดี๋ยวแอมจะ เดี๋ยวแอมจะเพื่อให้คล้ายคลึงนะคะ เดี๋ยวแอมจะใส่รูปภาพ image นะคะ profile image ตรงนี้เนาะ ให้กับเว็บไซต์ของตัวเอง ให้มาที่ option header นะคะ profile image เราก็เลือก เราจะเอาเป็นรูปนี้แล้วกัน นี่เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ หรือว่าแอม อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ แอมจะเอารูปตัวเองก่อนแล้วกัน แอมจะเอารูปตัวเองก่อนเนาะ อ่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรา นี่ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ทีนี้ก็เหลือใส่พวกโซเชียลมีเดียก็อยู่ตรงนี้นะคะ โซเชียลมีเดีย อ่า โซเชียลมีเดีย แอมก็จะใส่ Facebook อันนี้ใส่ไปก่อนนะ Title Facebook Facebook อันนี้เป็นลิงก์ อืม อ่า ตอนนี้ Facebook มาแล้วหนึ่ง ทีนี้แอมจะใส่ YouTube นะคะ YouTube YouTube เราก็จะไปเอา YouTube ของตัวเอง เราก็จะเอา Channel ของเรา มาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็น YouTube ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่ม Instagram นะคะ Instagram Instagram อ่า Instagram ของเรา Instagram ของเรา เราก็จะเพิ่ม Instagram ของเรานะคะ นี่ โอเค ทั้ง สาม โซเชียลมีเดียของแอมตอนนี้ก็มาอยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เพื่อที่จะให้เหมือนกับตัว demo นะคะ เดี๋ยวแอมจะพาทำตัวเมนูตรงนี้นะคะ เมนูด้านบนนี้เนาะ อ่า เมนู เมนูสามารถทำได้จากการที่เราได้สร้างตัว อ่า category ไว้แล้วนั่นเองนะคะ เริ่ม create เมนูเลย main เมนู อันนี้ create เมนูเลยนะคะ เราก็จะเพิ่มเข้าไป อ่า home แบบไม่เอานะ แอมจะเลือกเอา category ก็จะมี food มี travel nature นะคะ เมนูจะมี สาม เมนูเนาะ ในเว็บไซต์ของแอม เมนูจะมี สาม เมนู อ่า เขาจะขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เมนูของเราจะมาอยู่ตรงนี้นะ เรียบร้อยแล้วให้กด publish โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปชมเว็บไซต์ของเรากันดูนะคะ อ่า โอเค เมนูตอนนี้เราก็มีเมนู มีเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะ มีชื่อเว็บไซต์เนาะ แล้วก็มี tagline ซึ่งแอมน่าจะทำใหม่ เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะเป็น portfolio ง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็น template สำหรับโชว์ผลงานนะคะ ก็คือภาพถ่ายของแอมนั่นเอง เอ่อ เก็บเป็นแกลเลอรี่ของเราอะค่ะ เป็นแกลเลอรี่สตูดิโอของเราเนาะ มันก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราจะเลือกสามารถเลือกชมได้ตาม category ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น food นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ food แต่ถ้าเราเลือก nature นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะไล่กันลงมาเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ก็เป็นวิธีการสร้างเว็บไซต์ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้จาก template ของ X Media นะคะ ที่ชื่อว่า Clearwork ที่แอมเลือกใช้นะคะสำหรับเว็บไซต์ WordPress ของตัวเองนั่นเองนะคะนะคะ ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเว็บบล็อกที่ง่ายมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้รูปแบบอื่นๆ ก็สามารถไปเลือกใช้ได้นะคะ ใน X ใน X Media ตัวนี้นะคะ เขามีฟรีหลากหลายธีมเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถเลือกใช้นะคะ ก็แอมได้ทำวิดีโอแนะนำไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ข้อดีข้อเสียก็สามารถกลับไปชมที่คลิปนั้นได้เลยนะคะของแอมเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับเว็บไซต์ใหม่ของแอมนะคะ ที่ชื่อว่า ยู เค Gallery นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามรูปภาพสวยๆของแอมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ